สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาสาธิตการทำไบโอดีเซลอย่างง่ายนะคะ ซึ่งมีอุปกรณ์ดังนี้ค่ะ น้ำมันพืช สองร้อย ลูกบาศก์เซนติเมตร เมทานอล ห้าสิบ ลูกบาศก์เซนติเมตร โซเดียมไฮดรอกไซด์ หนึ่งจุดห้า กรัม ขวดพลาสติกแบบใสขนาด หกร้อย ลูกบาศก์เซนติเมตร เทอร์มอมิเตอร์ บีกเกอร์ แท่งแก้วคนสาร กระบอกตวง ฮอตเพจ หรือเครื่องให้ความร้อน ขั้นที่หนึ่ง ตวงน้ำมันพืช สองร้อย ลูกบาศก์เซนติเมตร ใส่ในบีกเกอร์ ขนาด ห้าร้อย ลูกบาศก์เซนติเมตร และนำน้ำมันมาอุ่นบนเครื่องให้ความร้อน จนถึงอุณหภูมิ ห้าสิบ องศาเซลเซียส หลังจากนั้นนำโซเดียมไฮดรอกไซด์ที่ชั่งไว้แล้ว หนึ่งจุดห้ากรัม ใส่ลงในบีกเกอร์ ที่มีเอทานอล ห้าสิบ ลูกบาศก์เซนติเมตร แล้วใช้แท่งแก้วคนสาร คนให้โซเดียมไฮดรอกไซด์ละลายจนหมด หลังจากนั้นเทน้ำมันพืชลงในขวดพลาสติกขนาด หกร้อย ลูกบาศก์เซนติเมตร และนำโซเดียมไฮดรอกไซด์ที่ละลายอยู่ในเมทานอล มาเทลงในขวดที่มีน้ำมันพืช หลังจากนั้นปิดฝา และเขย่า โดยเขย่าให้ฝาขวดหันไปทางที่ไม่มีคนนะคะ โดยใช้เวลาประมาณ สาม นาที หลังจากเขย่าเสร็จ สาม นาทีนะคะ ตั้งขวดทิ้งไว้ประมาณ หนึ่ง ชั่วโมง เพื่อให้สารผสมแยกชั้นจากกัน หลังจากตั้งทิ้งไว้ หนึ่ง ชั่วโมง สารที่ได้จะแยกชั้นออกจากกัน โดยส่วนบนคือไบโอดีเซล ซึ่งเป็นผลิตภัณฑ์จากการทำปฏิกิริยาของน้ำมันพืชกับเมทานอล ซึ่งมีสารละลายโซเดียมไฮดรอกไซด์เป็นตัวเร่งปฏิกิริยานะคะ และส่วนล่างคือกลีเซอรีน ซึ่งเป็นผลพลอยได้จากปฏิกิริยาเคมีนั่นเอง สามารถนำไปผลิตสบู่และใช้เป็นวัตถุดิบในอุตสาหกรรมต่างๆได้ค่ะ ขั้นต่อไปนะคะ เราจะทำการแยกน้ำมันไบโอดีเซลออกจากกลีเซอรีน โดยเราจะเทของเหลวที่อยู่ในชั้นบนลงในขวดเปล่าอีกใบหนึ่งค่ะ นี่คือไบโอดีเซลนะคะ ที่เทแยกออกมา อีกส่วนหนึ่งคือกลีเซอรีนที่อยู่ในส่วนล่างนะคะ เมื่อเราได้ไบโอดีเซลแล้วนะคะ เราจะทำการล้างไบโอดีเซลด้วยน้ำ โดยการเติมน้ำลงไปในขวดที่มีไบโอดีเซล สามร้อยหกสิบ ลูกบาศก์เซนติเมตร และปิดฝาให้แน่น หลังจากนั้นเอียงขวดขึ้นลง แล้วตั้งทิ้งไว้ให้เกิดการแยกชั้น จากนั้นเทแยกของเหลวส่วนบน ออกใส่ขวดเปล่าอีกใบหนึ่ง เพื่อเป็นการล้างไบโอดีเซลซ้ำอีกครั้ง ซึ่งการล้างไบโอดีเซลนี้ต้องทำซ้ำ สามถึงสี่ ครั้ง น้ำมันไบโอดีเซลที่ล้างได้เป็นครั้งสุดท้าย แล้วนำมาต้มไล่ความชื้นจนได้ผลิตภัณฑ์เป็นสีเหลืองใส นั่นก็คือน้ำมันไบโอดีเซล ซึ่งเราจะนำมาตั้งทิ้งไว้ให้เย็น แล้วทดสอบค่า พี เอช ด้วยกระดาษ Universal Indicator ซึ่งควรมีค่าประมาณ เจ็ดถึงแปด ในที่สุดเราก็ได้ไบโอดีเซลแล้วนะคะ ซึ่งวิธีการผลิตไบโอดีเซลอย่างง่ายนี้เป็นวิธีการที่ใช้ในการศึกษาเท่านั้นนะคะ และไม่สามารถนำไปผลิตในเชิงพาณิชย์ได้ เพราะน้ำมันไบโอดีเซลที่ทำเองนั้น ยังต้องมีการปรับปรุงคุณภาพให้เป็นไปตามมาตรฐานที่กรมธุรกิจพลังงานประกาศ นอกจากนี้นะคะ ยังสามารถหาความรู้เพิ่มเติมในเรื่องน้ำมันไบโอดีเซล ได้จากหนังสือเรียนวิทยาศาสตร์เพิ่มเติม เรื่องเชื้อเพลิงเพื่อการคมนาคม ระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนต้น และสามารถหาข้อมูลได้จากเว็บไซต์ของกรมพัฒนาพลังงานทดแทนและอนุรักษ์พลังงานค่ะ